วันนี้เรามาชม งานเก็บ แต่ก่อนจะชมนะครับ ติดตามหน้าเฟซได้นะครับเฟซสุนทรกอดแก้วนะครับ แล้วก็เบอร์โทรด้วยนะครับ เบอร์โทรนะครับ ติดตามได้นะครับ วันนี้ก็จะเป็นงานเก็บ เราก็จะมี วันละนิดวันละหน่อยนะครับเราจะจัดออกมาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ วันนี้เราก็จะมีให้ชมก็ตั้งแต่ปี 2000 2001 2002 2003 2004 2005 แล้วก็ 2006 นะครับ วันนี้เราก็จะมีให้ชมนะครับเรามาเริ่มตัวแรกกันก่อนครับ นี่ครับอันนี้ The Mountain นะครับ The Mountain The Mountain นะครับตัวนี้จะตัวใหญ่ลายสวยนะครับนี่ครับ ออกสไตล์เป็นผ้ามัดย้อมครับ The Mountain นี่นะครับ อันนี้จะเป็นแขนสั้นนะครับเป็นแขนสั้น ลายสวยนะครับตัวนี้ลายสวย แล้วก็ป้ายคอนะครับตัวนี้ป้ายคอก็ 3XL เลยนะครับป้ายคอ 3XL เลยนะครับ นะครับ The Mountain อันนี้เป็นป้ายปั๊มคอนะครับป้ายปั๊มคอนะครับป้ายปั๊มคอ ตัวนี้ก็จะตัวใหญ่มากนะครับตัวใหญ่มากสกรีนหน้าอย่างเดียวนะครับสกรีนหน้าอย่างเดียว สกรีนหน้าอย่างเดียวตัวต่อไปนะครับสิมตันนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับตัวนี้สกรีนสวยมากครับสกรีนสวยมากครับ ตัวนี้สกรีนสวยมากนะครับ คือชุดนี้เราจะมาให้ชมกันนะครับมาชมกันเรื่อยๆนะครับพอถึงเวลาแล้วนะครับผมก็จะเอาออกมาจำหน่ายหรือขายนะครับเราทางผมก็จะแจ้งล่วงหน้าให้ทราบนะครับล่วงหน้านี่ก็ประมาณสัก1อาทิตย์หรือ2สัปดาห์ก็ได้นะครับ อันนี้เป็นป้ายคอนะครับเป็นป้ายคอ อันนี้เป็นป้ายคอนะครับป้ายคอนะครับป้ายคอ อันนี้ก็สกรีนหน้าอย่างเดียวนะครับอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็นสีกลมนะครับที่ผมยกออกในสีกลมนะครับตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับจะเป็นสีดำ จะเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับ ป้ายคอนะครับป้ายคอ ป้ายคอนะครับตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับจะเป็นสีดำ จะเป็นสีดำนะครับ จะเป็นสีดำตัวเมื่อกี้จะเป็นสีกลมนะครับจะเป็นสีกลมอันนี้ป้ายคอนะครับป้ายคอนะครับป้ายคอ ป้ายคอนะครับ ตัวนี้ก็จะสกรีนหน้าอย่างเดียวนะครับไม่มีหลังนะครับจะสกรีนหน้าอย่างเดียวนะครับจะสกรีนหน้าอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้จะเป็นตะเข็บเดี่ยวมีข้าง นี่นะครับ อันนี้ป้ายคอนะครับป้ายคอ ป้ายคอนะครับป้ายคอ ป้ายคอตัวนี้จะสกรีนหน้าหลังนะครับสกรีนหน้าหลัง ตัวนี้จะสกรีนหน้าหลัง World Tour นะครับ World Tour World Tour 2000นะครับตัวนี้ สกรีนหน้าหลังนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปตัวนี้จะมีตำหนินะครับตำหนิด้านนี้นะครับตำหนินะครับตำหนิ ตัวนี้จะมีตำหนินะครับ จะมีตำหนินะครับ ตัวนี้คอก็จะเปื่อยนิดๆตามกาลเวลาครับเนี่ยครับตามอายุการใช้งานนะครับ ตามอายุการใช้งานนะครับตัวนี้ป้ายคอจะเป็นป้ายใจแอนนะครับป้ายคอจะเป็นป้ายใจแอนนะครับ ป้ายคอจะเป็นป้ายใจแอนนะครับ อันนี้งาน Made in Mexico นะครับ Made in Mexico นะครับ ป้ายคอป้ายใจแอนนะครับป้ายคอนะครับป้ายคอป้ายใจแอน ป้ายคอป้ายใจแอนนะครับ จะสกรีนหน้าอย่างเดียวนะครับสกรีนหน้าอย่างเดียวไม่มีหลังนะครับไม่มีหลัง ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นแทสนะครับแทส นะครับตัวนี้ก็จะเป็นสกรีนหน้าหลังนะครับสกรีนหน้าหลังตัวนี้ก็คู่บนคู่ล่างแล้วมีข้างนะครับคู่บนคู่ล่างมีข้างนะครับตัวนี้ คู่บนคู่ล่างมีข้างนะครับ ป้ายคอเป็นป้ายลูนิตูนนะครับป้ายคอเป็นป้ายลูนิตูนนะครับ ป้ายคอเป็นป้ายลูนิตูนนะครับ นะครับตัวนี้จะมีหน้าหลังนะครับมีหน้าหลัง มีหน้าหลัง ตัวนี้นะครับมีหน้าหลังนะครับมีหน้าหลัง เป็นลายทะลุนะครับเป็นลายทะลุมีหน้าหลังลายทะลุนะครับ นี่ครับ หน้าหลังนะครับหน้าหลังนะครับตัวนี้เป็นลายทะลุ นี่ครับมีหน้าหลังนะครับเป็นลายทะลุนะครับหน้าหลัง มีหน้าหลังนะครับ เรามาชมตัวต่อไปนะครับตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปจะเป็นปี 2001 นะครับเป็นปี 2001 นะครับ จะเป็นปี 2001 นะครับ เป็นปี 2001 นะครับ นี่ครับคิดครับคิด เป็นปี 2001 นะครับ นี่ครับ บางทีปีผมอาจจะดูผิดไปก็ได้นะครับ บางทีปีอาจจะดูผิดไปก็ได้นะครับเพราะว่าบางที ตอนกลางคืนมันมืดนะครับมันมืด ไหนๆก็เอาขึ้นมาให้ชมแล้วนะครับ เอาขึ้นมาให้ชมแล้วครับป้ายคอเป็นป้ายกิลเด้นนะครับป้ายคอเป็นป้ายกิลเด้น ป้ายคอเป็นป้ายกิลเด้นนะครับบางทีอาจจะผิดพลาดนะครับตัวนี้เรื่องปีนะครับเรื่องปี นี่นะครับ จะเป็นตะเข็บคู่นะครับมีแต่หน้านะครับตัวนี้ไม่มีหลังนะครับไม่มีหลังนะครับไม่มีหลัง ตัวนี้มวยปั้มนะครับมวยปั้ม มวยปั้มตัวนี้นะครับจะเป็นแขนยาวนะครับจะเป็นแขนยาว มวยปั้มตัวนี้จะเป็นแขนยาวนะครับ มวยปั้มในตัวนี้จะเป็นแขนยาวนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นแขนยาวนะครับ อันนี้ป้ายคอนะครับป้ายคอ ป้ายคอนะครับเป็นแขนยาวนะครับ Made in USA นะครับ Made in USA นะครับตัวนี้ นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีแต่หน้านะครับไม่มีหลังนะครับมีแต่หน้าไม่มีหลังนะครับ มีแต่หน้าไม่มีหลังนะครับ มีแต่หน้าไม่มีหลังนะครับ ตัวต่อไปก็เป็นตะเข็บคู่นะครับคู่บนคู่ล่างมีข้างนะครับคู่บนคู่ล่างมีข้างนะครับ คู่บนคู่ล่างมีข้างนะครับ ตัวนี้จะมีสกรีนที่แขนด้วยนะครับสกรีนที่แขนด้วยนะครับ ตัวนี้จะสกรีนที่แขนด้วยนะครับ แขนจะสกรีนสองข้างเหมือนกันนะครับจะสกรีนแขนสองข้างเหมือนกันนะครับสกรีนแขนสองข้างเหมือนกันนะครับ ป้ายคอก็จะเป็นป้ายลูนิตูนนะครับป้ายคอนะครับป้ายคอก็จะเป็นป้ายลูนิตูนนะครับ ป้ายคอนะครับอันนี้สกรีนจะเต็มหน้าอกเลยนะครับ นะครับตัวนี้จะสกรีนสวยนะครับ ตัวนี้จะสกรีนสวยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะมีแต่หน้าไม่มีหลังนะครับมีแต่หน้าไม่มีหลังนะครับมีแต่หน้าไม่มีหลังนะครับ ตัวต่อไปตัวนี้คอจะเปื่อยมาก ตัวนี้คอจะเปื่อยมาก ตัวนี้นะครับคอจะเปื่อยมากเลยครับ ตัวนี้ นะครับตัวนี้ก็ The Mountain นะครับ The Mountain The Mountain นะครับ คอจะเปื่อยมากครับตัวนี้ต่อปีด้านนี้นะครับนี่ครับ ต่อปี 2001 นะครับต่อปี 2001 นะครับ นี่ครับต่อปี 2001 นะครับคอจะเปื่อยมากครับและตัวนี้ก็จะเป็นป้ายหนังนะครับป้ายคอนะครับป้ายคอเป็นป้ายหนังนะครับ ป้ายคอเป็นป้ายหนังนะครับดูสภาพคอนะครับผ่านการใช้งานสมบุกสมบันเลยครับตัวนี้ ผ่านการใช้งานสมบุกสมบันเลยครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีแต่สกรีนหน้านะครับไม่มีหลังนะครับ สกรีนหน้าไม่มีหลังนะครับตัวนี้ ตัวต่อไปจะเป็นปี 2002 นะครับจะเป็นปี 2002 นะครับ นี่ครับตัวนี้นะครับจะเป็นปี 2002 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแขนสั้น นะครับ ตัวนี้ดำสนิทเลยครับดำสนิท ตัวนี้ป้ายคอไม่มีนะครับป้ายคอไม่มีนะครับ ป้ายคอไม่มีนะครับตัวนี้ จะสกรีนหน้าอย่างเดียวนะครับไม่มีหลังนะครับหน้าอย่างเดียวนะครับไม่มีหลัง หน้าอย่างเดียวไม่มีหลังนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปนะครับ Rolling นะครับ Rolling ตัวนี้จะเป็นเสื้อกล้ามนะครับจะเป็นเสื้อกล้าม อันนี้ต่อปีนะครับแล้วก็จะเป็นเสื้อกล้ามนะครับตัวนี้ จะเป็นเสื้อกล้ามนะครับ ตัวนี้จะเป็นเสื้อกล้ามนะครับ อันนี้ป้ายคอนะครับป้ายคอ เป็นเสื้อกล้ามนะครับป้ายคอนะครับ นี่นะครับป้ายคอนะครับป้ายคอ ตัวต่อไปนะครับ จาก Rolling นะครับตัวต่อไปก็จะเป็นปี 2003 นะครับเป็นปี 2003 นะครับ Slipknot นะครับ Slipknot นะครับ นะครับ อันนี้เป็นปี 2003 นะครับ Slipknot นะครับ ตัวนี้ลายสวยครับลายสวย Slipknot นะครับป้ายคอนะครับป้ายคอจะเป็นป้าย Anvil นะครับป้ายคอนะครับ ป้ายคอนะครับ ป้ายคอ นะครับ ป้ายคอนะครับตัวนี้ก็จะมีแต่หน้านะครับสกรีนหน้าอย่างเดียวนะครับไม่มีหลังนะครับไม่มีหลังนะครับ สกรีนหน้านะครับไม่มีหลัง มีแต่หน้านะครับไม่มีหลัง ตัวต่อไปก็จะเป็นปี 2004 นะครับเป็นปี 2004 นะครับ เป็นปี 2004 นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นปี 2004 นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตะเข็บคู่นะครับตะเข็บคู่เล็บจิมปิ้นนะครับนะครับ นี่นะครับตัวนี้ก็ดำสนิทครับดำสนิท ป้ายคอนะครับเป็นป้ายฮาเน็ตนะครับป้ายคอเป็นป้ายฮาเน็ตนะครับป้ายคอนะครับ ป้ายคอเป็นป้ายฮาเน็ตนะครับตัวนี้จะเป็น Made in Mexico นะครับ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  มีแต่หน้านะครับไม่มีหลังมีแต่หน้านะครับไม่มีหลัง มีแต่หน้านะครับไม่มีหลัง ตัวต่อไปก็จะเป็น Eagle นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตะเข็บคู่นะครับเป็นตะเข็บคู่นะครับเป็นตะเข็บคู่นะครับ ป้ายคอนะครับป้ายคอ ป้ายคอนะครับป้ายคอ นะครับ ป้ายคอนะครับ นี่ครับตัวนี้ก็จะมีหน้ามีหลังนะครับมีหน้ามีหลัง นี่ครับตัวนี้จะสกรีนหน้าแล้วก็หลังนะครับ สกรีนหน้าแล้วก็หลังนะครับ นี่นะครับสกรีนหน้าแล้วก็หลังนะครับ จะตอกปีด้านหลังนะครับนี่ครับจะตอกปีด้านหลังนะครับจะตอกปีด้านหลัง นี่นะครับตอกปีด้านหลัง ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นปี 2005 นะครับตัวต่อไปนะครับจะเป็นปี 2005 นะครับ ตัวต่อไปนะครับ นี่ครับ จะเป็นปี 2005 นะครับจะเป็นปี 2005 นะครับ อันนี้ก็เป็น The Rolling นะครับ Rolling ตัวนี้นะครับ ดำสนิทครับตัวนี้ดำสนิท ตัวนี้ดำสนิทเลยครับ ป้ายคอนะครับ ป้ายคอนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ จะสกรีนหน้าอย่างเดียวนะครับสกรีนหน้าอย่างเดียวไม่มีหลังนะครับสกรีนหน้าอย่างเดียวไม่มีหลังนะครับ ตัวต่อไปตัวนี้ก็จะเป็นตะเข็บคู่ จะเป็นตะเข็บคู่นะครับตัวนี้ จะเป็นตะเข็บคู่นะครับ ป้ายคอนะครับ ป้ายคอนะครับมวยปั้มนะครับตัวนี้จะเป็นตะเข็บคู่นะครับมวยปั้มนะครับ มวยปั้มนะครับเป็นตะเข็บคู่นะครับ ตัวนี้ก็จะสกรีนหน้าหลังนะครับจะสกรีนหน้าหลังนะครับ ตัวนี้จะสกรีนหน้าหลังนะครับ จะสกรีนหน้าหลังนะครับ ตัวนี้สกรีนหน้าหลังนะครับ นี่ครับ สกรีนหน้าหลังนะครับ จะสกรีนหน้าหลังนะครับตัวนี้ ตัวต่อไปนะครับตัวต่อไปจะเป็นปี 2006 นะครับจะเป็นปี 2006 นะครับ จะเป็นปี 2006 นี่ครับจะเป็นปี 2006 นะครับจะเป็นปี 2006 ตัวนี้นะครับ สัญลักษณ์ก็จะด้านนี้นะครับปกติมันก็จะเป็น ถ้าเกิดไม่ต่อปีบางตัวนะครับบางตัวต่อปีหรือไม่ต่อปีบางตัวก็จะไปอยู่ที่ป้ายคอนะครับบางตัวก็ไปอยู่ที่ป้ายคอนะครับลามูน นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตะเข็บคู่นะครับจะเป็นตะเข็บคู่ ป้ายคอเป็นป้ายฟุตนะครับป้ายคอเป็นป้ายฟุตนะครับป้ายคอจะเป็นป้ายฟุตนะครับ ตัวนี้จะสกรีนหน้าหลังนะครับจะสกรีนหน้าหลัง จะสกรีนหน้าหลังนะครับ ตัวนี้จะสกรีนหน้าหลังนะครับ จะสกรีนหน้าหลัง ตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไป นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตะเข็บคู่นะครับจะเป็นตะเข็บคู่ ตัวนี้ก็จะเป็นตะเข็บคู่นะครับ ตัวนี้จะดำสนิทเลยครับจะดำสนิทเลยครับ จะสกรีนหน้าหลังนะครับจะสกรีนหน้าหลังนะครับ ตัวนี้จะสกรีนหน้าหลัง จะสกรีนหน้าหลังนะครับ ตัวต่อไปนะครับตัวต่อไปก็จะเป็น Slipknot นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะต่อปีนะครับ Slipknot นะครับ Slipknot แต่ตัวนี้จะเป็นแขนยาวนะครับจะเป็นแขนยาวนะครับ สกรีนข้างแขนนะครับจะสกรีนข้างแขนสองข้างเหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นแขนยาวนะครับสกรีนข้างแขนเหมือนกันนะครับตัวนี้ นี่นะครับเป็นแขนยาวนะครับเป็นแขนยาวนะครับแล้วสกรีนข้างแขนเหมือนกันนะครับ Slipknot ตัวนี้ นะครับ ป้ายคอเป็นป้ายฟุตนะครับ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  ป้ายคอเป็นป้ายฟุตนะครับ ตัวนี้จะสกรีนหน้าอย่างเดียวนะครับแขนยาวนะครับจะสกรีนหน้าอย่างเดียวนะครับ ตัวต่อไปนี่ดำสนิทเลยครับดำสนิทเลยครับตัวนี้ ดำสนิทเลยครับ The Rolling นะครับ The Rolling นะครับ The Rolling Stone นะครับตัวนี้ จะดำสนิทเลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตะเข็บคู่นะครับจะเป็นตะเข็บคู่ครับจะเป็นตะเข็บคู่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตะเข็บคู่ครับ ตัวนี้ไม่มีป้ายคอนะครับไม่มีป้ายคอนะครับสกรีนหน้าอย่างเดียวนะครับสกรีนหน้าอย่างเดียวนะครับตัวนี้สกรีนหน้าอย่างเดียวนะครับ ไม่มีป้ายคอนะครับไม่มีป้ายคอนะครับ ตัวสุดท้ายแล้วครับเรามาชมตัวสุดท้ายกันครับแขนสั้นนะครับแขนสั้น แขนสั้นนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้ก็จะสกรีนหน้าหลังนะครับจะสกรีนหน้าหลังนะครับตัวนี้ ก็จะสกรีนหน้าหลังนะครับ จะสกรีนหน้าหลัง ป้ายคอนะครับ ป้ายคอป้าย Gildan นะครับป้ายคอป้าย Gildan นะครับ ป้ายคอป้าย Gildan นะครับ Made in Honduras นะครับ Made in Honduras Made in Honduras นะครับจะสกรีนหน้าหลังนะครับตัวนี้จะเป็นตัวสุดท้าย สกรีนหน้าหลังนะครับ สกรีนหน้าหลังนะครับ เนี่ยนะครับ สกรีนหน้าหลังนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวสุดท้ายนะครับ คือเรามีมาให้ชมนะครับเป็นปี 2000 2001 2002 2003 2004 2005 จนถึง 2006 นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับบางครั้ง ตัวที่ต่อปีอาจจะเลือนลางหรือผมอาจจะมองไม่ชัดไปอะไรไปนะครับถ้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยนะครับตัวนี้ก็จะต่อปีด้วยนะครับตัวนี้ก็จะต่อปีด้วยนะครับ นี่นะครับจะต่อปีด้วยนะครับ นี่ครับด้านหลังนี่นะครับด้านหลังนะครับ แล้วเราก็จะมีมาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับจะมีมาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามผลงานมาโดยตลอดและเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ